อารยธรรมจีนกำเนิดขึ้นบริเวณที่ราบกว้างใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์ของแม่น้ำหวางเหอ หยางสีหรือแยงซี และแม่น้ำซี่เจียง ซึ่งอารยธรรมจีนเป็นแหล่งอารยธรรมลุ่มน้ำรุ่นแรกของโลก เช่นเดียวกับอารยธรรมลุ่มแม่น้ำไนล์ อารยธรรมลุ่มแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติส และอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ โดยแม่น้ำหวังเหอเป็นแม่น้ำที่มีอิทธิพลต่อประชากรที่ตั้งหลักแหล่งอยู่ตามบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำแห่งนี้เป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นแม่น้ำที่ยาวประมาณ สี่พันหกร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ไหลผ่านจากที่สูงทางตอนเหนือลงสู่ทะเลเหลือง จีนเป็นดินแดนที่มีมนุษย์เข้ามาตั้งถิ่นฐานมาตั้งแต่ยุคหิน จากหลักฐานทางโบราณคดีจำนวนมากที่พบในประเทศจีน แสดงว่าจีนอาจเป็นแหล่งกำเนิดของเผ่าพันธุ์มนุษยชาติตั้งแต่สมัยยุคหินเก่า ไม่ว่าจะเป็นการพบซากหินของมนุษย์วานรยุคแรกที่เรียกว่ารามาบิเทคุสที่ยูนนาน การพบโครงกระดูกของมนุษย์หยวนมงทางภาคตะวันตกของจีน มีอายุประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านปี การพบโครงกระดูกของมนุษย์หลันเทียนที่มณฑลฉานชีที่มีอายุราว เจ็ดแสน ปี การพบโครงกระดูกของมนุษย์ปักกิ่งที่ถ้ำโจถูเทียนมีอายุราว ห้าแสน ปีมาแล้ว ในยุคหินใหม่ได้พบหลักฐานของการตั้งชุมชนของมนุษย์บนที่ราบลุ่มแม่น้ำหวังเหอที่ได้สร้างสรรค์อารยธรรมหยางเชาอายุประมาณ สองพัน ปีก่อนคริสตศักราช และหลักฐานของการตั้งชุมชนบนที่ราบลุ่มแม่น้ำหวังเหอทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลียบชายฝั่งมาถึงลุ่มแม่น้ำแยงซีที่ได้สร้างสรรค์อารยธรรมหลงชานมีอายุประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ปีก่อนคริสตศักราช ลักษณะสำคัญของวัฒนธรรมหยางเชาคือ เครื่องปั้นดินเผาลายเขียนสีเคลือบน้ำมันที่มักเขียนลวดลายเลขาคณิต ใช้สีขาว น้ำตาล แดง และเทา บางครั้งมีการแกะสลักลายเป็นรูปสัตว์ต่างๆ รวมทั้งมีการพิมพ์ลาย หรือขุดสลักลาย เป็นลายจักสานและลายเชือกทาบ วัฒนธรรมนี้ได้สืบทอดต่อเนื่องมาถึงสมัยสำริดและสมัยประวัติศาสตร์ ส่วนลักษณะสำคัญของวัฒนธรรมหลงชานคือ เครื่องปั้นดินเผาที่มีคุณภาพดีกว่าวัฒนธรรมหยางเชา กล่าวคือ มีเนื้อละเอียด สีดำขัดมันเงา ไม่มีการวาดลวดลาย เนื้อบางและแกร่ง แสดงว่ามีการใช้แป้นหมุน และมีการเผาภาชนะดินเผาที่ก้าวหน้ากว่าวัฒนธรรมหยางเชา ลักษณะเด่นของเครื่องปั้นดินเผานี้คือ เป็นภาชนะสามขาที่มีการสืบทอดต่อมาจนถึงยุคสำริด นอกจากนี้ยังพบกระดูกเสี่ยงทาย และวัตถุที่ทำด้วยหยก ซึ่งความเจริญเหล่านี้ทำให้วัฒนธรรมหลงชานกลายเป็นพื้นฐานของอารยธรรมในลุ่มแม่น้ำหวางเหอต่อมา การศึกษาอารยธรรมโบราณของจีน มักจะมีการเรียงลำดับตามราชวงศ์ที่ปกครอง ซึ่งมีปรากฏตามพงศาวดารและประวัติศาสตร์อิงนิยายของจีนเป็นจำนวนมาก ย้อนหลังได้นานถึง หนึ่งหมื่น ปี แต่หลักฐานทางโบราณคดีได้พบว่าความเจริญของจีนย้อนหลังได้ประมาณ สองพัน ปีก่อนคริสตศักราช จีนในสมัยโบราณมีความเชื่อว่าการปกครองของแต่ละราชวงศ์เป็นอาณัติแห่งสวรรค์ กษัตริย์คือโอรสของสวรรค์ลงมาปกครองราษฎรให้อยู่เย็นเป็นสุข ถ้าราชวงศ์ใดปกครองบ้านเมืองระส่ำระสาย ราชวงศ์นั้นก็จะจบสิ้นลง และราชวงศ์ใหม่ก็จะเข้ามาปกครองแทน ราชวงศ์แรกของจีน คือราชวงศ์เฉียหรือเซีย เป็นราชวงศ์ที่เกิดขึ้นในยุคก่อนประวัติศาสตร์ เชื่อกันว่าสมัยนี้จีนมีความเจริญ มีการทำปฏิทิน ราชวงศ์ต่อมาคือราชวงศ์ชาง ซึ่งเป็นราชวงศ์แรกในสมัยประวัติศาสตร์ ในยุคนี้จีนรู้จักประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นใช้เป็นครั้งแรก โดยเป็นอักษรภาพ ต่อมาคือราชวงศ์โจว เป็นราชวงศ์ที่ปกครองจีนยาวนานที่สุด เป็นปึกแผ่นมั่นคง และวางรากฐานของอารยธรรมจีนสืบมา มีการจดบันทึกเรื่องราวต่างๆเป็นระบบ มีนักปรัชญาที่มีอิทธิพลสำคัญต่อแนวคิด และการดำเนินชีวิตของจีนในสมัยต่อมา ได้แก่ ขงจื้อ เล่าจื้อ และเม่งจื้อ ราชวงศ์ต่อมาคือราชวงศ์จิ๋น ในสมัยราชวงศ์นี้ จักรพรรดิจิ๋นซีหรือฉินสือฮ่วงตี้ ได้ทำการปราบปรามแคว้นต่างๆ และสามารถรวบรวมจีนเป็นจักรวรรดิ ทำให้แผ่นดินจีนเป็นปึกแผ่นเป็นครั้งแรก ต่อมาคือราชวงศ์ฮั่น ในสมัยนี้มีการทำสงครามขยายอาณาเขต ทำให้จีนมีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาล มีการติดต่อกับดินแดนยุโรปที่รุ่งเรืองในขณะนั้น คืออาณาจักรโรมัน มีการสอบคัดเลือกรับราชการ จัดตั้งโรงเรียนอบรมผู้เข้ารับราชการ มีการดัดแปลงการเขียนหนังสือลงบนผ้าไหม และต่อมาได้พัฒนาการคิดค้นกระดาษขึ้นสำเร็จ ต่อมาคือราชวงศ์สุย มีการก่อสร้างสาธารณประโยชน์ เช่น ขุดคลองเพื่อการคมนาคม ระหว่างแม่น้ำหวางเหอกับแม่น้ำแยงซี ราชวงศ์ต่อมาคือราชวงศ์ถัง เป็นสมัยที่จีนมีความเจริญรุ่งเรืองในด้านต่างๆ ได้รับการขนานนามว่ายุคทองของวัฒนธรรมจีน การค้ากับต่างประเทศในช่วงนี้เฟื่องฟูเป็นอย่างมาก จนเกิดเป็นเส้นทางการค้าสายไหม มีการประดิษฐ์แท่นพิมพ์ ตลอดจนพระพุทธศาสนาก็เจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากในสมัยนี้ ต่อมาคือสมัยห้าราชวงศ์ เป็นช่วงที่จีนปกครองโดยราชวงศ์ต่างๆ ถึงห้าราชวงศ์ในช่วงเวลาสั้นๆ เป็นช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำ แต่การพิมพ์ในจีนเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก ราชวงศ์ต่อมาคือราชวงศ์ซ่ง ในช่วงนี้มีการพยายามป้องกันการรุกรานของพวกอานารยชน ปรับปรุงเศรษฐกิจและสังคม มีการพัฒนาความคิดปรัชญาที่เรียกว่าลัทธิขงจื้อที่ฟื้นฟู ส่งผลให้มีความเจริญทางด้านวิทยาศาสตร์ เช่น สัตววิทยา ชีววิทยา ภูมิศาสตร์ การทำแผนที่ นอกจากนี้เครื่องปั้นดินเผาในสมัยซ่งยังได้รับการยกย่องว่างดงาม และศิลปะการวาดภาพของจีนในยุคนี้ก็เจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก ต่อมาคือราชวงศ์หยวน เป็นราชวงศ์ของชาวมองโก ในช่วงนี้จีนฟื้นฟูการค้ากับตะวันตก ทำให้พ่อค้าจากยุโรปและคณะมิชชันนารีเดินทางเข้าจีน ทำให้เกิดชุมชนคริสตศาสนิกชน ชุมชนพ่อค้าชาวอาหรับ เป็นผลให้วิทยาการของจีน เช่น การทำกระดาษ แท่นพิมพ์ และการใช้เข็มทิศกระจายเข้าสู่ยุโรป ราชวงศ์ต่อมาคือราชวงศ์เหมิง ในช่วงนี้มีการส่งเสริมการค้าทางทะเลซึ่งเฟื่องฟูเป็นอย่างมาก และต่อมาคือราชวงศ์ชิง เป็นราชวงศ์ของชาวแมนจู ได้เปิดการค้ากับต่างประเทศใหม่ แต่ภายหลังได้เกิดความขัดแย้งกับชาติตะวันตก จนนำไปสู่การล่มสลายของจักรวรรดิจีนที่มีมาอย่างยาวนาน และเปลี่ยนเป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตยแบบสาธารณรัฐ และการปกครองระบอบคอมมิวนิสต์ในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า มรดกทางอารยธรรมของจีน มรดกทางอารยธรรมจีนที่สำคัญมีดังนี้คือ หนึ่ง มรดกทางด้านลัทธิและศาสนา ในสมัยราชวงศ์โจวได้เกิดความไม่สงบทางการเมืองขึ้นในจีน บ้านเมืองแตกแยก สังคมวุ่นวาย ทำให้นักปราชญ์สมัยนั้นพยายามแสวงหาหนทางในการแก้ไข และการสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในสังคม จนพัฒนาเป็นสำนักปรัชญาต่างๆมากมาย เรียกว่า ยุคปรัชญาร้อยสำนัก ลัทธิที่สำคัญได้แก่ ลัทธิขงจื๊อและลัทธิเต๋า ลัทธิขงจื๊อจะมีขงจื๊อเป็นผู้วางรากฐาน โดยลัทธิขงจื๊อจะมุ่งแก้ไขปัญหาการเมืองและสังคมของจีน โดยเน้นให้มนุษย์อยู่ร่วมกันในสังคมด้วยความสงบสุข ทั้งนี้จะถือหลักเรื่องมนุษยธรรมและจารีตประเพณี ลัทธิขงจื๊อมีอิทธิพลต่อสังคมชาวจีนเป็นอย่างมาก เช่น การยึดมั่นตามจารีตประเพณี ระบบอาวุโส การให้ความสำคัญกับการศึกษาเป็นต้น ส่วนลัทธิเต๋าจะมีเล่าจื้อเป็นผู้ก่อตั้ง โดยมีหลักคำสอนที่เน้นให้มนุษย์เข้าใจและยอมรับในกฎของธรรมชาติ ปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติให้ได้มากที่สุด ลัทธิเต๋าจึงเน้นการดำรงชีวิตอย่างเรียบง่าย ปฏิเสธวัฒนธรรมที่ซับซ้อนและกฎเกณฑ์ต่างๆที่มนุษย์สร้างขึ้น ซึ่งตรงกันข้ามกับลัทธิขงจื๊อ แนวคิดในลัทธิเต๋านี้ได้นำไปสู่แนวคิดเรื่องหยินและหยาง ซึ่งหมายถึงพลังตรงข้ามที่เชื่อว่าปรากฏอยู่ในธรรมชาติทุกแห่ง เช่น ผู้หญิง ผู้ชาย ความดี ความชั่ว ความร้อน และความเย็น เป็นต้น นอกจากนี้ลัทธิเต๋าได้มีอิทธิพลต่องานศิลปะของจีน เช่น ภาพวาดธรรมชาติ เครื่องดนตรีที่เน้นเสียงธรรมชาติ เป็นต้น ส่วนพระพุทธศาสนาเข้าสู่จีนในช่วงเวลาเดียวกับการล่มสลายของราชวงศ์ฮั่น ที่สภาพบ้านเมืองขณะนั้นมีแต่ความทุกข์ยาก ทำให้พระพุทธศาสนานิกายจากอินเดียได้รับความนับถืออย่างกว้างขวาง เนื่องจากเป็นที่พึ่งทางใจในการบรรเทาความทุกข์ ขณะเดียวกันก็ไม่ขัดแย้งกับความเชื่อเดิมคือลัทธิขงจื๊อและลัทธิเต๋า สอง มรดกทางอารยธรรมทางด้านความเจริญทางศิลปะวิทยาการ ความเจริญทางศิลปะวิทยาการของจีนที่เป็นพื้นฐานของวัฒนธรรม และมรดกทางอารยธรรมของจีนในปัจจุบันนี้ เช่น ตัวอักษรของจีน จากการขุดค้นทางโบราณคดีในเขตที่เป็นศูนย์กลางของราชวงศ์ชาง ได้มีการค้นพบกระดองเต่าและกระดูกสัตว์ ที่มีตัวอักษรแบบกึ่งอักษรภาพ กับอักษรสัญลักษณ์เป็นจำนวนมากอายุประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ปีก่อนคริสตศักราช จากหลักฐานดังกล่าวทำให้ทราบว่า ตัวอักษรจีนกำเนิดมาจากการเขียนภาพเพื่อสื่อความหมาย ต่อมาได้มีการพัฒนาเรื่อยมาจนเป็นตัวอักษรในปัจจุบัน ชาวจีนเป็นชาติแรกที่คิดค้นการทำกระดาษขึ้นมาเพื่อใช้เขียนตัวอักษรเมื่อประมาณคริสตศักราช หนึ่งศูนย์ห้า โดยการนำเปลือกไม้ เศษปอหรือป่านมาทำเป็นกระดาษ ต่อมามีการคิดค้นหมึกขึ้น โดยการใช้เขม่าต้นรักหรือใบสน มาปั่นเป็นเม็ดหรือแท่ง ใช้พู่กันจุ่มหมึกเขียนตัวอักษรลงบนกระดาษ ทำให้สามารถบรรจุตัวอักษรได้มาก น้ำหนักเบา จัดเก็บและพกพาได้สะดวก ทำให้การบันทึกตำราลงบนกระดาษเป็นที่แพร่หลาย ในสมัยต่อมามีการพัฒนาการพิมพ์ ด้วยการแกะสลักตัวอักษรลงบนแผ่นไม้เป็นตัวตัว แล้วนำเอาน้ำหมึกทาแผ่นไม้ตัวอักษรแล้วกดบนแผ่นกระดาษ และมีการพัฒนาไปสู่การพิมพ์หนังสือ โดยหลักฐานหนังสือที่พิมพ์ขึ้นที่เหลืออยู่และเก่าแก่ที่สุดของโลกคือ คัมภีร์วัชรสูตร ซึ่งพิมพ์เมื่อคริสตศักราช แปดร้อยหกสิบแปด